Vintage ไม่มีวันตายอยู่แล้ว ทุกครั้งยังมีคนหยิบยก detail ต่างๆตรงนี้ขึ้นมาใช้ขวนขวายทวินหารูปแบบของความเป็น Vintage อยู่ตรงนี้มันทำให้แบบเหมือนกับว่าสิ่งนี้เหล่านี้มันสามารถแทรกซึมและมีอิทธิพลในยุคปัจจุบัน ผมธาธรศรีจำดีครับชื่อเล่นชื่อเอ็ดครับอายุ 26 ปี จบการศึกษาจาก วิทยาลัยเพาะช่างเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ภาควิชาออกแบบภายในก่อนหน้านี้เคยทำงานเป็น Windows Display มาก่อนก็ทำเป็น Interior Designer ปัจจุบันมาทำแบรนด์เล็กๆของตัวเองชื่อ The Whitehat Club ครับ เป็นเหมือนฉายา ด้วยความที่เราชอบเกี่ยวกับ เรื่องราวเสื้อผ้าเกี่ยวกับทหารเรือเงี้ย ชื่อ The Whitehat Club มันเป็นเหมือนชื่อภาษาอังกฤษส่วนนักเลงหมวกขาวเป็นเหมือนชื่อภาษาไทยของแบรนด์เรา เริ่มจากตัวสิ่งที่มันยังไม่มีเกิดขึ้นมาหมายถึงว่าตัวสินค้าที่ยังไม่มีแนวเนี้ย support เราก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับตัว เรื่องราวของทหารเรือกับ material ที่ยังเป็นยุคดั้งเดิมตัวนั้นมาผสมผสานกับฟังก์ชันในปัจจุบันสินค้าปัจจุบันอย่างพวก เกี่ยวกับ เคส iPad หรือว่าเป็นตัว Product ต่างๆที่ปัจจุบันยังไม่มีใครทำขึ้นมา หลักๆเลยจะเป็นกระเป๋ากับหมวกไหมพรมที่เราทำออกมา ด้วยความเรียบง่ายโทนสีแล้วก็รูปแบบเนี้ยมันสามารถเอาไปใช้ mix and match กับทุกๆแนวได้โดยแบบ สามารถดูแล้วกลมกลืนไม่เคอะเขินเกินไป เราจะตั้งหลักโดยใช้วัสดุเป็นหลัก แล้วก็ปรับรูปแบบของวัสดุที่มันเหมาะกับสมกับฤดูกาล อย่างช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยก็จะเลือกใช้เนื้อผ้าที่มันค่อนข้างบางเบาหน่อย ส่วนหน้าหนาวก็จะใช้เนื้อผ้าที่มันจะเป็นแบบให้ความอบอุ่นส่วนหน้าฝนก็จะเป็น เรื่องราวของตัว material ที่มันสามารถ ป้องกันน้ำได้ ด้วยความประณีตของงานฝีมือมันได้มากกว่าระบบอุตสาหกรรม ผลิต ด้วยรูปแบบ มันเหมือนกับว่าเราใจใส่ในทุกขั้นตอนนะครับ ที่ระบบอุตสาหกรรมมันให้ไม่ได้ด้วยจำนวนถ้าเกิด ระบบอุตสาหกรรมมันผลิตในจำนวนมากแต่เราผลิตในจำนวนน้อยฉะนั้นเรื่องของคุณภาพต่างๆเราสามารถควบคุมได้ทุกขั้นตอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรู้สึกสิ่งที่ทำด้วยการเอาใจใส่เนี่ยมันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าเรื่องของจำนวนด้วยที่น้อยกว่า มันค่อนข้างจะไปเรื่อยๆนะแต่ว่ามันมีความแบบเหมือนกับว่า แข็งแรงสูงด้วยรูปแบบของ ด้วยกรรมวิธีต่างๆเนี่ยมันทำให้คุณภาพมันค่อนข้างดีกว่าระบบอุตสาหกรรมฉะนั้นชื่อเสียงต่างๆที่ แต่ละแบรนด์ผลิตขึ้นมาเนี่ยมันสามารถแบบตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเฉพาะของเขาแล้วก็เหมือนกับว่ามีความจงรักภักดีในแบรนด์ของเขาอะแล้วก็สามารถทำให้แบรนด์ต่างๆพวกนี้มันสามารถ แบบ ยาวนานมีชื่อเสียงยาวนานได้ ก็ยังคงมีอยู่แต่ว่ามันจะถูกเรื่องของยุคปัจจุบันอ่ะ อาจจะกัดกร่อนเรื่องของรูปแบบไปบ้างอาจจะต้องแบบงาน handmade อาจจะต้องปรับปรุงรูปแบบให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น เพื่อให้มันแบบสามารถตอบโจทย์กับลูกค้าในยุคปัจจุบันได้ ก็ตอนนี้จะมี Facebook ชื่อ Facebook Facebook/The Whitehat Club แล้วก็เป็นหน้าร้านที่ตลาดวังหลังซอยคนพันแนว